โรงเรียนบ้านกระถินหนองเครือชุด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลลำคอหงส์ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา จัดการเรียนการสอน สาม ระดับคือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสุนทรตับกลาง
สวัสดีครับ ผมนายสุนทรตับกลาง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกระถินหนองขชุด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง สำหรับเหตุผลที่ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการวิจัยและพัฒนาพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมเชิงระบบหรือหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์นั้นนะครับ ทางศึกษานิเทศของสำนักงานเขต ก็ได้ประสานมายังโรงเรียนและเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการ โดยท่านเองนั้นก็ได้เล็งเห็นว่าทางโรงเรียนบ้านกระถินหนองขชุดมีความพร้อมในการที่จะเข้าร่วมโครงการทั้งในด้านของตัวผู้นำองค์กร ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและชุมชน ซึ่งผมเองก็ได้มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางโรงเรียนจะได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่จะขับเคลื่อนการศึกษาในหลายๆมิติ โดยเฉพาะในเชิงวิชาการ หากโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ครูบุคลากรทางการศึกษาของเรานั้น จะได้รับประโยชน์จากการได้รับคำแนะนำนะครับ ที่จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง หรือสามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาให้เกิดความก้าวหน้าในทางวิชาชีพต่อไปได้ครับ
การดำเนินงานครั้งนี้ โรงเรียนของเราดำเนินการพัฒนาสมรรถนะครู สู่สมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการทำงานร่วมกัน ผ่านภาคีเครือข่าย คือโรงเรียน เขตพื้นที่การศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และทีมนักวิจัย รูปแบบการพัฒนาครูสู่ผู้เรียนในครั้งนี้ มาจากการวิเคราะห์บริบทของโรงเรียน ความต้องการการพัฒนาของครู ด้วยนวัตกรรมเชิงระบบ ห้า ด้าน สาม นวัตกรรมการเรียนรู้ ใน สี่ ระดับชั้น ดังนี้ อันดับแรก นวัตกรรมการเรียนรู้โดยใช้สถานที่เป็นฐาน หรือ Place-Based Learning ของชั้นอนุบาลปีที่สอง โดยทีมครูชั้นอนุบาลได้ออกแบบหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ระดับชั้นเรียน คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องเล้าไก่พอเพียง การดำเนินงานในช่วงแรกๆ นักเรียนยังกล้ากล้ากลัวกลัว ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าตอบมากนัก แต่เมื่อเริ่มเรียนรู้จากสถานที่และสิ่งต่างๆ คือ ไก่ ไข่ นักเรียนก็กล้าที่จะสื่อสารออกมาได้มากขึ้น อาจมาจากการดูคลิปและเรียนรู้จากสถานที่จริงอย่างเป็นระบบ จากสิ่งใกล้ตัว ครูขยายความคิดของผู้เรียนด้วยการใช้คำถามประกอบ และมีโจทย์ให้นักเรียนคิดทีละน้อยทีละน้อย ให้วางแผนลงมือทำให้แก้ปัญหา เมื่อนักเรียนได้พูดคุยได้สื่อสารมากขึ้น ทักษะกระบวนการเรียนรู้จึงเกิดขึ้น ครูได้เรียนรู้ว่า แซนด์บ็อกซ์สามารถนำไปจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ได้เรียนรู้จากการออกแบบการเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว มองสิ่งรอบตัว ได้ลงมือทำ ได้คิด ความรู้ที่นักเรียนได้ลึกกว่าการสอนแบบเดิม กล้าสื่อสาร กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น และครูยังสามารถแทรกคุณลักษณะที่ดีในระหว่างการเรียนด้วย ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับนักเรียน คือให้นักเรียนได้เรียนรู้ นำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนได้เรียนรู้คุณค่าของสถานที่ และตระหนักรักในสิ่งที่ได้เรียนรู้ นักเรียนชอบเรียนรู้และมีความสุขในการเรียนรู้มากขึ้น ต่อไปคือนวัตกรรมการใช้ชุมชนเป็นฐาน หรือ Community Based Learning ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ที่มีชื่อว่า มาม่วนสวนนภาพัฒน์บ้านเอง สวนนภาพัฒน์เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ที่ตั้งอยู่ในชุมชนใกล้โรงเรียน การพานักเรียนออกไปเรียนรู้ในสถานที่จริงและได้ลงมือปฏิบัติ เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะการทำงาน ได้บูรณาการเนื้อหาและกิจกรรมการเรียนการสอนให้เชื่อมโยงกับชุมชน และเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์ การเรียนรู้นอกสถานที่และออกแบบงานให้นักเรียนได้เลือกซื้อผลผลิตในสวนมาประกอบอาหาร พบว่านักเรียนชอบมาก โดยมีครูเป็นผู้คอยสนับสนุนและชี้แนะ สิ่งที่ครูได้คือเป็นเรื่องใหม่ บางส่วนอาจเป็นเรื่องที่ปฏิบัติอยู่แล้ว แต่มาวางแผนอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนมากขึ้น ในส่วนของนักเรียนทุกคนสนใจ อยากเรียนรู้ในสิ่งใหม่ นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาให้เรียนรู้ ทำให้เขามีความรักความหวงแหนในสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนของตนเอง ทำให้เกิดเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งได้ ต่อมาเป็นนวัตกรรมการใช้งานเป็นฐาน หรือ Work Based Learning ของชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ในชื่อหน่วยการเรียนรู้เก๋ๆ ธุรกิจมืดในโรงเรียนเซียนเผาถ่าน ทางโรงเรียนได้เน้นการเรียนรู้โดยปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ การให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง ภายใต้การดูแลด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด พอเริ่มลงมือปฏิบัติ พบว่านักเรียนสนุกที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ แต่ก็พบปัญหาบ้าง เพราะการเผาถ่านเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ จึงปรับเป็นทำถ่านอัดแท่ง โดยการนำถ่านที่เผาจนเย็นแล้วมาบดและปั้นอัดเป็นแท่ง โดยมีครูคอยให้คำแนะนำ นักเรียนก็สามารถทำได้ หลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ถือเป็นหลักสูตรที่ดี เพราะสามารถเรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว สิ่งที่ครูได้เรียนรู้คือ การสอนให้นักเรียนเกิดกระบวนการทำงาน และได้เรียนรู้ไปด้วยกัน รู้จักการปรับเปลี่ยนและการแก้ปัญหา นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง จากการสังเกต และการลงมือปฏิบัติ นักเรียนที่อ่อนด้านวิชาการ มีความสุขกับการเรียนรู้มากขึ้น มีความกระตือรือร้นมากขึ้น เพราะได้ลงมือปฏิบัติจริง และสุดท้ายเป็นนวัตกรรมการใช้งานเป็นฐาน หรือ Work Based Learning ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภายใต้หลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ที่มีชื่อว่า ลงรากฝากอาชีพ My Plant My Work สำหรับกิจกรรมของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ลงรายละเอียดการทำงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน และบูรณาการสู่ห้องเรียนได้ทุกวิชา นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่การเลือกชนิดพันธุ์ผักที่จะปลูก จัดเตรียมแปลง ปลูกดูแลรักษาจนถึงขั้นตอนการจัดจำหน่าย ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ทุกขั้นตอน วางแผนการทำงาน การแก้ปัญหา โดยครูจะไปช่วยให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ เมื่อเกิดปัญหา เช่น ทำไมเมล็ดพันธุ์ไม่งอก ผักไม่งาม หรืองามไม่สม่ำเสมอเกิดจากอะไร การทำงานของนักเรียน ถ้าทีมงานมีทักษะการทำงาน มีความรับผิดชอบ แปลงนั้นก็จะงอกงามอย่างเห็นได้ชัด กิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้น รับผิดชอบ รู้หน้าที่ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และมีจิตอาสา จากกิจกรรม สาม หลักสูตร สี่ ระดับชั้น ภายใต้กลไกการพัฒนา ห้า ระบบ ของโรงเรียนบ้านกระถินหนองเครือชุด ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างงดงาม โดยมีปัจจัยที่ทำให้ประสบผลสำเร็จคือ หนึ่ง การได้รับคำแนะนำที่ดีจากคณะวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ที่เข้ามาให้คำแนะนำ คำปรึกษา นิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง อย่างเป็นกัลยาณมิตร สอง ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ เปิดรับและเปิดโอกาสให้ครูได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ในการดำเนินกิจกรรมทุกอย่าง ให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ และช่วยแก้ปัญหา สาม ครูมีเป้าหมายว่าอยากให้ผู้เรียนมีความสุข ครูมีความสุข ทุกคนที่มีส่วนร่วมมีความสุข สี่ ครูของเราเก่ง ทุกคนให้ความร่วมมือในงานที่รับผิดชอบอย่างเต็มความสามารถ ห้า ครูมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน และสามารถปรับตัวยอมรับความรู้และพร้อมพัฒนาไปด้วยกัน หก นักเรียนมีจิตอาสาที่ดี มีความกระตือรือร้น พร้อมเรียนรู้และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งของตนเอง ชุมชน และสังคมได้ จากการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้พบว่า กิจกรรมลักษณะนี้ทำให้ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เพราะมีงานที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์การลงมือปฏิบัติจริง ฝึกการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ส่งเสริมความรัก ความสามัคคี และมีความสุขในการเรียนรู้มากขึ้น ท้ายสุด โรงเรียนของเราได้เรียนรู้ว่า การเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ นับเป็นก้าวแรกในการเริ่มต้นและก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลง สู่การพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ของนักเรียน